ไม่มีที่สิ้นสุด อันชีวิตมนุษย์มีเรื่องราวมากมาย ทั้งสุขทุกข์คละเคล้าปนไป ตราบที่ลมหายใจ ของเรายังมี เราเรียนรู้จากประสบการณ์ แต่ละคนแต่ละด้าน ย่อมมีสิ่งดี ก็เลือกดูเลือกใช้ไปสิ มาแลกเปลี่ยนกัน แบ่งปันภูมิปัญญา คือมหาลัย ชีวิต ร่วมรู้คิด รู้แก้ปัญหา จัดระเบียบชีวิตและเวลา ให้มีคุณค่าอยู่อย่างสุขสบาย คือมหาลัย ชีวิต
ครับขออนุญาตสวัสดีเพื่อนๆใน Facebook Live ของกระผมนะครับ Prawit Piromrerk เรเตลสราชเวนเอ็กซ์เรย์กิโลกอฟนะครับ Facebook Live ประจำค่ำคืนวันนี้ 24 กรกฎาคมนะครับพุทธศักราช 2567 ผมอยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับค่ำคืนนี้ที่นี่กลางวันก็ฝนโปรยปลายตลอดทั้งวันนะครับแต่ว่าไม่หนักหนาสาหัสแต่ประการใดนะครับ ก็ทุกค่ำคืนนะครับไม่ไปไหนอย่างไรแล้วก็ สองทุ่มครึ่ง เป็นอย่างน้อยพบปะเจอกันในเรื่องราวต่างๆมากมายค่ำคืนวันนี้มีเรื่อง จะต้องที่จะนำมาเสนอเรื่องราวมากมายทีเดียวติดตามกันนะครับเรื่องสภาพอากาศหลังจากนี้ไป 24 25 26 27 นะครับฝนก็จะน้อยลงนะทั่วโดยภาพรวมทั่วทั้งประเทศแต่ว่าก็ยังมีฝนตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกและพี่น้องทางภาคตะวันออกจันทบุรีนะครับนั่นคือแต่หลังจาก 28 เป็นต้นไปนะฝนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะจะตกหนักอีกรอบก็ไม่รู้ว่าจะตกที่ไหนบ้างนะครับ <laughs> ครับก็ วันนี้นะครับพายุที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกที่ผมเรียนแล้วว่า ในช่วงฤดูกาลนี้พายุที่จะได้น้ำได้ฝนได้น้ำมาตกในประเทศไทยก็คือพายุที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ วันนี้พายุสองลูกนั้นนะครับพระพิรุณที่เกิดขึ้น ในมหาสมุทรเดี๋ยวผมไม่ดูใน windy.com เลยกันนะครับดูง่ายๆนะครับก็คือ ครับสำหรับวันนี้นะครับพายุทั้งสองลูกที่เกิดขึ้นนะครับจะเป็น ครับพายุที่เกิดขึ้นนะสองลูกต่อเนื่องกันมานะครับอันนี้คือพายุที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ลูกนี้นะครับก็คือแกมี่นะครับตอนนี้เขากำลังเข้าไปสู่ไทเปนะก็ส่งผล สนุกสนานดีนะครับไต้หวันตอนนี้นะครับปลิวว่อนท่านดูนี่คือสภาพอย่างนี้ สีม่วงอยู่ในไต้ฝุ่นรุนแรงมากนะครับจากโซนร้อนพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นนะเขากำลัง ถล่มไทเปอยู่ณเวลานี้นะครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมของ windy.com นะครับและหลังจากนั้นเขาก็จะต้องเดินทางขึ้นสู่ไปทางนี้ก็เข้าใจว่าวันนี้ 24 นะครับก็ยังหมุนตัวอยู่ที่ไต้หวันก็สักพักหนึ่งนะครับส่วน25 26 27 ก็คงขึ้น เปลี่ยนเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะนี่คือพายุแคมี่นะครับซึ่งเขาเกิดอยู่แต่แถวนี้ อันนี้ท่านเห็นว่านอกจากจะ ไต้หวันแล้วนะครับหรือประเทศจีนตอนนี้นะครับแต่แถวนี้ เซียนหมินนะครับก็แล้วก็จะมีผลกระทบบ้างกับ ฟิลิปปินส์นะเราก็จะเห็นในฟิลิปปินส์ตรงนี้ก็น่าจะโดน ฟิลิปปินส์ตอนบนเนี่ยนะครับน่าจะโดนไป ส่วนพายุอีกลูกหนึ่งที่เกิดขึ้นหลัง ไอ้แกมี่นี่มาวังวันนะครับคือที่เกิดขึ้นในมหาสมุทร ที่เกิดขึ้นในทางทะเลจีนใต้แล้วก็ขึ้นไปทางเนี่ยครับทางเกาะไหหลำมุ่งหน้าขึ้นไปทำให้ฝนตกมากในเวียดนามนะครับแต่มาไม่ถึงบ้านเราเท่าที่ควรนะครับ คือพระพิรุณนะครับพระพิรุณนี่ชื่อของประเทศไทยวันนี้ก็ เปลี่ยนเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำคือสลายตัวแล้วนะหมดฤทธิ์หมดแรงพอขึ้นฝั่งที่นี่นะครับก็หมดแรงแล้วก็ไม่ไปต่อ ไม่แรงมากก็ทำให้ฝนที่ในเวียดนามก็ ในลาวในเวียงจันทร์ในประเทศไทยก็คงไม่มากนักนะครับ หลังจากพายุนี้หมดไปนะก็เข้าใจว่า วันที่ 25 26 27นะ3วันนี้ก็คงจะโล่งๆโปร่งๆสำหรับ ฟ้าฝนในประเทศไทยนะนี่คือแกมี่นะครับกำลังหมุนตัวที่ไทเปเดี๋ยวให้ดูภาพความเสียหายต่างๆของพายุลูกนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าบ้านเรานั้นอยู่ห่างไกลก็เลยไม่มีผลกระทบอันใดนะครับ อันนี้ข่าวสารค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็ในเวิร์คฟอรัมได้ลงไว้นะครับท่านดูผลงานของพายุแคมี่นะครับเมื่อยกเลิกเที่ยวบินรถไฟทางการไต้หวันนะครับสั่งปิดถนนยกเลิกเที่ยวบินรถไฟหลายสายนะครับและประกาศวันหยุดเพิ่มไปอีกนะครับ เป็นวันหยุดเป็นวันที่ 25 นี้ก็จะประกาศเป็นวันหยุดอยู่นะเพื่อประชาชนเตรียมรับ เตรียมรับ พายุแกมี่ที่กำลังเข้าที่ไต้หวันตอนนี้นะครับ เนี่ยท่านดูนะท่านดูคลิปนี้นะครับซึ่งเขาถ่ายทำมันแรงมากด้วยความแรงลมนะ230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับแกมี่นะครับความเร็วลม230 กิโลเมตรชั่วโมง ที่หมุนเป็นสีน้ำเงินอยู่เมื่อกี้นะครับเนี่ยเข้ามาถล่มไต้หวันท่านดู หลังคาบนตึกต่างๆก็ร่วงลงมา นี่คือผลงานของแกมี่นะครับที่เข้าถล่มไต้หวันอยู่ตอนนี้นะนี่คือประเทศเกาะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับประเทศเกาะก็230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือเป็นพายุไต้ฝุ่นที่เราจะเห็นสีม่วงๆนะครับในภาพที่ผมไม่ดูผ่านไปเมื่อกี้นะอันนี้ถือว่าอันตรายมากบ้านเรานั้นโอกาสที่จะเจออย่างนี้น้อยนะครับนอกจากพี่น้องต่างภาคใต้นะครับในช่วงเดือน ธันวาคมถ้าไม่มีก็ไม่มีนะถ้ามีก็ในช่วงเดือนธันวาคมพฤศจิกายนนะครับแต่ถ้าฤดูกาลนี้ พี่น้องต่างภาคใต้ไม่ต้องกังวลภาคใต้ของบ้านเราไม่ต้องกังวลไม่มีนะครับจะไม่มีพายุประเภทนี้เข้ามา นะครับนี่คือ พายุแกมมี่ที่เราได้ติดตามเรื่องราวกันมานะครับปรากฏว่าก็เข้ามาถล่มเสียหาย ย่อยยับกันไปหลายพื้นที่ทีเดียวนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเรื่องเครื่องบินของเนปาลนะครับตก ก็19 คนก็เสียชีวิตหมดเหลือกัปตันคนเดียวนะอันนี้ก็คงน่าจะเป็นข่าวที่ท่าน ได้ดูข่าวสารกันไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะ ในฟิลิปปินส์นะครับที่ผมเรียนแล้วเมื่อกี้นะครับเราจะเห็นถ้าดูใน windy.com นะครับก็จะเห็นว่า ในตอนฟิลิปปินส์ตอนบนนะก็จะเจอพายุได้รับอิทธิพลจากพายุแกมมี่เหมือนกันนะครับเนี่ยขณะนี้ก็ท่วมอย่างหนักนะในฟิลิปปินส์นะครับ นี่คงน่าจะรถบัสนะ ก็ขึ้นไปอยู่บนรถบัสก็แล้วกัน <laughs> ก็คือคุณขับรถมาแล้วไม่รู้จะไปไหนต่อมันท่วมนะครับนี่ก็คือพี่น้องในฟิลิปปินส์นะครับที่ได้รับ อิทธิพลจากพายุแกมมี่นะครับเข้าถล่มทลายเมื่อวานนะครับเมื่อวานในวันนี้นะครับซึ่งขณะนี้กำลังถล่มอยู่ที่ไต้หวันนะเราก็ติดตามนะครับไปมีญาติอยู่ทางนั้นก็ติดตามมาหน่อยท่านทวีศักดิ์มีผลขอบคุณนะครับติดตามกัน นี่คือข่าวสารจากเวิร์กรับนำเล่าสู่ฟังในค่ำคืนนี้นี่คือฟิลิปปินส์นะ อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าฟิลิปปินส์ถ้าขึ้นอยู่ตอนบนของฟิลิปปินส์นะไม่อันนี้พายุจะอยู่ส่วนบนจะไม่ส่งผล ให้เข้ามาสู่ประเทศเวียดนามแล้วส่งผลให้ฝนตกมากในประเทศไทยบ้านเรานั้นถือว่าเป็นประเทศที่ ดีมากนะครับอยู่ในทำเลที่ดีมาก พอถ้าเข้ามาปุ๊บอย่างน้อยบ้านเราก็ต้องผ่านเวียดนามผ่านเขมรผ่านลาวเข้ามาจึงจะถึงบ้านเราส่วนมากก็มาเจอภูเขาแล้วก็สลายตัวเราก็ได้รับปลายๆเล็กๆน้อยๆนะครับได้รับอิทธิพลในเรื่องของการให้ฝนตกอย่างเดียวแต่ลมแรงๆหนักๆอย่างนี้จะไม่มีนะครับบ้านเรานะ นี่ก็ มันเข้ามาคือด้วยจับพลันทันด่วนนะครับไม่ได้เข้ามาแล้วก็ค่อยๆตก พอพายุพวกนี้ทึ่มก็มานะหึ่มก็มาในวันนี้วันที่24นะครับ24ก็มาแต่ที่21ละ นะครับบอกแต่คำนวณได้ว่าก็มาถึงแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ด้วยความเร็ว230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็หอบเอาความฝนลงมาถล่มทลายหมดนี่คือพี่น้องชาวฟิลิปปินส์ที่ได้รับอิทธิพลจากพายุแคมี่นะครับ เดี๋ยวเข้าติดตามกันต่อไปนะครับหลังจากนี้วันนี้พระพิรุณก็สลายตัวไปแล้วหลังจากนี้นะครับก็ จะหลังสองลูกนี้สลายตัวแล้วก็จะเกิดพายุตามมาอีกต่อเนื่องกันนะครับในฤดูกาลนี้พอเข้าสู่ฤดูกาลที่พายุในมหาสมุทรแปซิฟิก จะเริ่มก่อตัวกันตลายต่อไปนะครับพายุลูกต่อไปถ้าแกมี่สลายตัวนะครับก็จะเป็นชื่อมาเรียนะครับมาเรียนั้นเป็นของสหรัฐอเมริกาเป็นคนตั้งนะครับส่วน ลูกสุดท้ายในคอลัมน์นี้นะครับจะเป็นของเวียดนามนะเซนตินถ้าขึ้นมาพร้อมกัน2ลูกก็คือมาเรียกับเซนตินต่อจาก2ลูกนี้นี่คือผมบอกชื่อล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วกัน นะครับว่าเขาตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ว่าเราลุ้นว่าจะเกิดวันไหนนะครับโดยพื้นฐานแล้ว เนี่ยครับโดยพื้นฐานแล้วท่านก็จะเห็นว่าเนี่ยครับก็มาถล่มทลายเมื่อกี้ก็ให้ดูสดๆจาก windy.com ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือความเสียหายแน่นอนนะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก ย่อยยับไปตามๆกันนะครับ นะครับคือแกมี่ก็อยู่นี่แต่ตอนนี้ชุดนี้นะครับคือพระพิรุณนั้นได้ขึ้นฝั่งแล้วและก็สลายตัวไปแล้วก็ทำให้ฝนตกบ้างมากบ้างใน คอยลำและก็ในเวียดนามนะตอนนี้ไอ้ ลูกนี้นะครับพระพิรุณนะซึ่งเป็นชื่อของประเทศไทยนั้น ก็ต้องถูกลบออกจากแผนที่แล้วเพราะว่าสลายตัวแล้วนะครับส่วนแกมี่นั้นก็ยังอยู่ที่ไต้หวันนะฮะ ตอนนี้กำลังหมุนอย่างแรงเลยนะแกมี่จุดนี้นะแล้วก็เดี๋ยวก็ น่าประมาณวันที่ 27นะเขาจะขึ้นฝั่งไปพอขึ้นฝั่งปุ๊บก็คงสลายตัวเป็น depression นะครับอันนี้ก็เรา ทีนี้หลังจากพายุสองลูกนี้นะครับอันนี้สลายตัวไปแล้วอันนี้ก็รออีกวันที่24 25 26 27พอ27ได้ตรวจมากโดยพื้นฐานนะโดยพื้นฐานโดยภาพรวมแล้วก็คือ เราจะต้องรออีก7วันเป็นอย่างน้อยนะครับอีก7วันก็ หน้านี้ก็จะเกิดพายุเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับต้องรออีก7วันเป็นอย่างน้อยพายุจึงก่อตัวขึ้นมานะครับ อากาศเปลี่ยนรักษาสุขภาพด้วยนะครับครับเช่นกันนะครับไม่ค่อยสบายนะเป็นหวัด <laughs> ถูกฝนไม่ได้นะเพราะอายุมากขึ้นนี่ มัน ต้องอะไรก็เรียกว่าต้องมีหมวกมีอะไรคลุมศีรษะนะตา หัวโล้นๆแล้วพักเดียวนะ หวัดกำเริบทันทีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใน windy.com อีกทีเมื่อกี้ก็ ความมานะครับท่านณรงค์สุวรรณประดิษฐ์นะตรงจังนะส่งข้อความมา ตรง TikTok มานะไม่ได้ดู นี่ครับก็คือถ้าเราดูสถานการณ์ในบ้านเรานะครับหลังจากนี้ไปการสถานการณ์ ฝนฟ้าอากาศนะครับในวันที่24เราก็จะเห็นว่าพี่น้องทางภาคตะวันออกนะครับในด้านตะวันตกเนี่ย จะตกมากหน่อยนะครับติดกับชายแดนบ้านแต่บ้านผมไม่ตกนะ บ้านทางบ้านผมที่กาญจนบุรีทางในเมืองไม่ตกแต่ด้านบนน่าจะตกมาหนักมากนะครับ เพราะวันนี้ผมเห็นน้ำไหลลงเขื่อนนี่มากเหลือเกินนะครับพรุ่งนี้ก็ ฝนยังตกทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคเหนือและภาคตะวันออกนี่ก็ หนักพอสมควรนะครับทางจันทบุรีศาสตร์ระยองจันทร์ทางนั้นนะครับ นี่26นะครับ26ก็ยังอยู่นะพี่น้องทางภาคใต้ก็ปลอดโปร่งโล่งแจ้งนะไม่มีปัญหาพี่น้องทางภาคใต้นะวันที่27ก็เช่นกัน ส่วนที่28นะครับฝนจะกลับมาอีกระลอกหนึ่ง28 29 30 31เราจะเห็นว่า เริ่มฝนเริ่มเข้ามาครอบคลุมเต็มพื้นที่เลยนะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลางรวมถึงพี่น้องทางภาคใต้นะครับ28กรกฎาคมนะจาก28กรกฎาคมเป็นต้นไป นะฝนจะมากขึ้นนะครับรวมทุกภูมิภาคทีเดียวนะ29ทางพี่น้องทางใต้ก็เต็มพิกัดเหมือนกัน นะครับ20 30กรกฎาคมพี่น้องทางภาคใต้ก็แต่ว่าสีนี้ก็คือฝนยังตกอยู่นะครับแต่อาจจะไม่หนักหนาสากันเหมือนสีแดงๆของพี่น้องทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สีเหลืองสีแดงในวันที่31นะครับพี่น้องทางภาคใต้ก็บางลงนะครับ ภาคกลางก็บางลงภาคเหนือภาคอีสานก็ยังมีฝนอยู่นะครับ วันที่1สิงหาก็โล่งๆโปร่งๆกันบ้างแล้วนะครับทางภาคเหนือจะหนักอยู่ที่เดียวภาคใต้ก็โปร่งๆแล้วล่ะวันที่2สิงหาภาคใต้ก็จะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่คือความคาดหมาย ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในอีก10วันข้างหน้านะก็พูดกันให้ว่าจากวันนี้ถึง24ไม่27ฝนจะน้อยหลังจาก28 29 30เป็นต้นไป28เป็นต้นไปก็ฝนจะมากขึ้นนั่นเองนะ ฝนก็จะมากขึ้นนี่ก็คือฤดูฝนแล้วนะครับยังไงก็ต้องเป็นเช่นนั้นเลย <laughs> นะครับนี่คือเรื่องราวของค่ำคืนวันนี้นะครับยังไงขอบคุณนะครับทุกท่านทุกสถานีติดตามรับชมเรื่องราวของสถานการณ์สภาพอากาศได้เตรียมความพร้อมกันไว้นะครับ วันก็เนี่ยครับหลายเรื่องทีเดียวนะถ้าเราได้รู้ข่าวล่วงหน้าก็ได้เตรียมตัวถูกอาจารย์นิคมก็จะได้ไม่ต้องขึ้นไปกรีดยางนะตอนนี้ยังกรีดได้นะอาจารย์นิคม ยังไงก็กรีดยางได้ ยังไม่มีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูเรื่องราวเก่าใน Post Today ในวันนี้นะครับ ใน Post Today ก็ได้ลงเรื่องราวของเงิน digital wallet และไว้นะครับผมก็เลย นำมาเสนอทั้งนิดหนึ่งนะครับไว้คร่าวๆก่อนแต่ก็นะผมเข้าใจว่าหลายท่านนะตำแล้วเพราะว่าสิ่งที่จะได้รับนะครับมันจะต้องมีความ กระตือรือร้นที่อยากจะทำนะครับ เขาบอกว่าขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับก็นำเสนออีกทีหนึ่งนั่นหลายผมเข้าใจว่าหลายท่านก็ทำแล้วล่ะหรือว่ายังไม่ทำก็ตามสุดแล้วแต่นะ เห็นโพสต์ทูเดย์เขาลงไว้ก็เลยนำมาเสนอเรื่องราวสักนิดหนึ่งครับเผื่อว่าใครยังไม่ทำก็ติดตามกันติดตามแล้วก็เริ่มดำเนินการดูนะครับใครที่อยู่มีคุณสมบัติครบถ้วนอย่างน้อยก็ ท่านที่ได้รับบัตรประชารัฐนะครับจะเป็นพี่ป้าน้าอาลุงป้าหรืออะไรของแล้วคนใกล้ชิดของเรานะครับคนข้างบ้านก็ตาม นะครับกลุ่มนี้ก็จะได้รับสิทธินี้ก่อนนะเงิน digital wallet นะครับขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะยังไงก็นะครับอัปเดตวิธีลงทะเบียนนะครับเงินดิจิตอล ต่างกันยังไงคนเคยมีแอปพบยังไม่เคยมีนะ เปิดวิธีการลงทะเบียนนะครับระหว่างคนเคยลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านแอปต่างรัฐแล้วกับยังไม่เคยมีและไม่เคยลงทะเบียนมีวิธีการยืนยันต่างกันอย่างไรดูได้ที่นี่นะครับ จากการแถลงข่าวโครงการdigital ที่เพิ่งเสร็จไปนะครับพบว่าขั้นตอนการลงทะเบียนของผู้ที่เคยยืนยันตัวตนผ่านแอปต่างรัฐกับผู้ที่ไม่เคยยืนยันตัวตนที่มีความแตกต่างกันดังนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ไม่เคยยืนยันตัวตนนี่ผมนี่ก็ยังไม่เคยยืนยันนะเปิดแอปพลิเคชัน ของรัฐนะครับกดปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการที่หน้าแรกของแอปนะครับอ่านรายละเอียดเงื่อนไขและดำเนินการต่ออ่านและยอมรับเงื่อนไขของแอปพลิเคชันตามของรัฐนะครับ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนและเลขหลักเลขหลังบัตรนะครับทำการกรอกข้อมูลตรวจบุคคลตามบัตรประชาชนเพื่อ ดำเนินการต่อนะครับ เตรียมพร้อมสำหรับการยืนยันอัตลักษณ์นะครับโดยดำเนินการตามคำแนะนำของระบบนะครับจะรับข้อมูลการลงทะเบียนระบบตรวจสอบข้อมูลตรวจบุคคล เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จสิ้นจะแจ้งให้ผู้ใช้งานสร้างบัญชีผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้งานนะครับทำการกำหนดบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านก่อนกดยืนยันนะครับตั้งปินโค้ดสำหรับ เข้าใช้งานนะครับนี่ก็คงเข้าใจว่าคล้ายๆกับเว็บของธนาคารทั่วๆไปที่เราใช้อยู่นะครับเราก็ต้องลง ปินโค้ดนะครับก็ตั้งไว้ เลขอะไรก็ได้ผมก็ส่วนมากก็จะตั้ง เลขซ้ำๆนะครับกับของธนาคารด้วยซ้ำไม่ได้อายุมันมาก <laughs> ไม่เคยลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านทางรัฐนะครับนี่ครับขั้นตอนนะ1 2 3 4 5นะครับไปลองดูนะครับไปลองดูไปศึกษาลงเลยนะครับลงผมก็ต้องทำเหมือนกันเนี่ยไม่เคยลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านทาง รัฐนะครับนี่ไม่เคยยืนยันแต่คนที่ไม่เคยลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านรัฐทำนี่ก็ทำ1 2 3 4 5นะตั้งคนใจนะ ไม่เคยลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านรัฐก็คือ1 2 3 4 5นี่ก็คือ ไอ้เลือกไอ้ PIN code นะครับว่าตั้งอะไรก็ได้นะแล้วก็เปิด ใช้ได้นะสำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านรัฐเปิดแอปพลิเคชันกดปุ่มลงทะเบียนนะครับกดอนุญาตใช้แอปถึงข้อมูล ส่วนบุคคลนะครับอ่านรายละเอียดเงื่อนไข ผู้ได้รับสิทธิ์และดำเนินการต่อระบบตรวจสอบสิทธิบัตรนะครับเคยลงทะเบียนแล้วก็จะทำเป็นขั้นตอนไปอย่างนี้นะครับก็ศึกษาไว้นะสำหรับผู้ที่เข้าที่มีข้อสงสัยการสอบถามได้ตามเว็บไซต์นะครับและ ว่า www digital และ Call Center 111 นะครับศูนย์บริการข้อมูล ภาครัฐนะครับเพื่อประชาชน เดี๋ยวต้องจดไว้นะเดี๋ยว ต้องจดไว้นะครับถึงเวลาแล้วเดี๋ยวหาไม่เจอนะหาไม่เจอท่านก็ลงทะเบียนไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวใครถามมันตอบไม่ถูกอีกผมต้องจดไว้อีก อันนี้คือ สอบถามได้ทางเว็บไซต์นะครับ กระเป๋าเงิน digital รัฐบาลไทยนะ และ www digital wallet นะครับ www นั่นแหละครับ www 3ตัวนะแล้วก็กระเป๋าเงิน digital กระเป๋า digital นะครับ digital ไทย รัฐบาลไทย ยุ่งกันใหญ่แล้วครับบ้านเรา หรือ call center นะครับ call center 11111 4ตัว <laughs> นะครับติดตามกันนะครับเรื่องราวที่ผมไม่รู้จะลงเดี๋ยวดูก่อนนะหน้าแรกก็ต้องทำอะไรก่อนเดี๋ยวผมจะลองทำดูแล้วก็ เตรียมความพร้อมไว้นะครับเตรียมความพร้อมไว้ประเดี๋ยวเงิน digital จะมาแล้วเดี๋ยวไม่ได้ตังค์อีกนะ ต้องฝึกทำไว้นะครับเปิดแอปพลิเคชันของรัฐ เปิดแอปพลิเคชันของรัฐนะครับกดปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิในโครงการที่หน้าแรกของแอปนะครับอ่านรายละเอียดเงื่อนไขและดำเนินการต่อนะครับ เดี๋ยวจะลองลงดูนะ <laughs> ไม่รู้ใครทำได้หรือยังนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ที่ยืนยันตัวตนแล้วอย่างพวก ท่านที่ มีบัตรประชารัฐแล้วนั้นก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะชุดนั้นก็จะได้รับ สิทธิก่อนนะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้งเนี่ยครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับทางรัฐ เราก็ดาวน์โหลดนะครับ ใน App Store นะครับหรือ Google Play นะ ก็ลองไปดาวน์โหลดกันดูนะครับมันภาพมัน ก็อย่างว่านะครับจะเอาตังค์เพื่อนทั้งทีนี่โอ้โหกว่ารัฐจะให้ทั้งทีนี่แม่ลำบากลำบนเหลือเกินนะ <laughs> นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณนะครับทุกท่านทุกสถานีติดตามรับชมเรื่องราวใน Facebook Live กันนะครับ ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับผม
การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด อันชีวิตมนุษย์มีเรื่องราวมากมาย ทั้งสุขทุกข์คละเคล้าปนไปตราบที่ลมหายใจ ของเรายังมี เราเรียนรู้จากประสบการณ์แต่ละคนแต่ละด้านย่อมมีสิ่งดี ก็เลือกดูเลือกใช้ไปสิ มาแลกเปลี่ยนกันแบ่งปันภูมิปัญญา คือมหาลัย ชีวิต ร่วมรู้คิดรู้แก้ปัญหา จัดระเบียบชีวิตและเวลาให้มีคุณค่าอยู่อย่างสุขสบายคือมหาลัย ชีวิตเป็นเข็มทิศพาเราก้าวไป อย่างมั่นคงและมีจุดหมายอบอุ่นใจ สุขใจทั่วกัน